อันรสธรรมหมื่นรสไม่หมดสิ้น รสพระธรรมนำชีวินให้สดใส รสอื่นใดไม่หมดจดเท่ารสธรรม จะเรืองรุ่งตราบคุ้งพระคุ้มคนดี
ขอเจริญพรผู้ติดตามรายการปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ทางช่องธรรมสัญจร วัดป่าสร้างขุ่ย มื้อนี้รายการธรรมะประเสริฐกว่าทรัพย์นะ พามาเยี่ยมชมสวนไผ่นะ สวนไผ่อยู่ข้างๆวัดเนี่ยนะ ข้างวัดเฮา นี่เป็นสวนไผ่ที่เนี่ยมีโยมเขาเจ้าปลูกไว้นะ มีไม้ไผ่ สังไผ่เต็มไปหมดเลย มื้อนี้ก็มีสมาชิกผู้ติดตามมาสองตัว นี่หนึ่งตัวคือเหมียว แล้วก็อีกหนึ่งผู้ติดตามนะ จริงๆแล้วสวนไผ่นี่ <coughs> ครั้งพุทธกาลนะ พูดถึงครั้งพุทธกาลกันนะ ครั้งพุทธกาลก็มีสวนไผ่คือกันนะ วัดเวฬุวันนะ ครั้งสมัยพุทธเจ้า มันเป็นวัดแรกนะ ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเนาะ เป็นวัดแรกนะ ที่เกิดขึ้นมาในพระพุทธศาสนา เพิ่นเอิ้นว่าเป็นวัดเวฬุวันมหาวิหารนะ หรือพระวิหารเวฬุวันนะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่เชิงเขาเวภราบรรพตนะ บนริมฝั่งแม่น้ำนะ สรวดี โดยมีบ่อน้ำร้อนโบราณเนี่ยคั่นกลางอยู่ซั่นนะ เบิ่งจากข้อมูลจากนะ หยัง วีพีมีเดียนะ วิกิพีเดีย โอ้ เว้าก็บ่ถืกเลย <coughs> ให้เบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะ ครูบาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะ เป็นเมือง เรียกว่าอยู่ในเขตกำแพงเมืองเก่าราชคฤห์นะ ซุมื้อนี้ ในอดีตนะ ในอดีตอยู่ในราชคฤห์ ซุมื้อนี้เขาเปลี่ยนเป็นรัฐพิหารประเทศอินเดียในปัจจุบัน หรือแคว้นมคธนะ ในสมัยชมพูทวีป เขาเรียกว่าเป็นวัดนะที่เกิดขึ้น เป็นวัด วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาเนาะ วัดเวฬุวันนะ เกิดวัดขึ้นนะ เกิดวัดขึ้นมา เป็นวัดที่มีสวนไผ่นะ วัดที่เป็นวัดนะ วัดสวนไผ่นะ ผู้ติดตามบ่มีหยังนะ มาเล่นซื่อๆนะ <coughs> พูดถึงว่าวัดนะ พูดถึงวัดนะ เว้าถึงวัดนะ ก็เป็นประเด็นในการศึกษาธรรมะไปนำนะ แล้วก็พาชมนะ สวนไผ่ไปนำนะ สวนไผ่ก็อยู่นี่แหละ ใกล้ๆ ติดวัดเนี่ยนะ ติดกำแพงวัด นี่เป็นทุ่งนาเนี่ย วัดก็จะอยู่ข้างใต้ ข้างใต้ เดี๋ยวลองย่างลงไปนะ ทุ่งนาดูเป็นจั่งใดนะ ทุ่งนามีหยังแหน่นะ รายการนะ ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์นะ ช่องธรรมะสัญจร บ่ได้สัญจรไปไสนะ อยู่แต่วัดนี่ครับ อยู่แต่วัดก็เลยนะ มาถ่ายทำอยู่แถวๆ วัดนะ มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ อันนี้ทุ่งนา อันนี้คือเขตวัดนะ เขตวัด เขตวัดที่มีป่า ป่าหลายๆ เนี่ย มองทะลุเข้าไปนี่ก็จะเห็นมีกุฏิ มีนั่นอยู่ข้างในนะ มีของมีหยังอยู่ข้างใน <coughs> ถ้าพูดถึงธรรมะดีกว่า ธรรมะเกี่ยวกับการสร้างวัดเนาะ พระพุทธเจ้ามันก็สร้างวัดขึ้นมานะ ให้สร้างวัดนะ มีวัตถุประสงค์ให้คนมาศึกษาธรรมะนะ เพื่อความพ้นทุกข์แม่นบ่ ตั้งแต่ได้ตรัสรู้ ตั้งแต่เกิดปัญญานะ พ้นทุกข์ได้อะนะ ตรัสรู้ธรรม เรียกว่าตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วก็นะ ก็ <coughs> พยายามที่จะสร้างวัดให้คนนะ ที่มาเกี่ยวข้องนี่ได้ศึกษาธรรมะเนาะ นะ เข้ามาในวัด จริงๆ แล้วการมาอยู่วัดหรือมาวัดนี่ จุดประสงค์เป้าหมายหลักๆ ก็คือต้องการให้คนที่มาวัดนั้นได้ศึกษาพระธรรมคำสอนนะ เพราะมันจะเป็นไปเพื่อทางพ้นทุกข์ เพื่อความดับทุกข์นะ ที่เฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าต้องการให้พ้นจากความทุกข์ได้นะ ก็เลยอนุญาตให้สร้างวัดขึ้นมานะ แต่วัดซุมื้อนี้สร้างขึ้นมานี่ ส่วนมากจะบ่ค่อยเน้นหนักในการที่จะสอนในธรรมะเพื่อความดับทุกข์เนาะ นะ บางทีก็สร้าง เน้นการสร้างวัตถุสิ่งของนะ บ่ได้คิดพิจารณาถึงความสำคัญจำเป็นอิหยังนะ สร้างนะ สร้างกันไป เฮ็ดกันไป หวังบุญ เอาง่ายๆ แต่ละคนก็อยากได้บุญก็เลยนะ ก็เลยพากันสร้างนะ สร้างวัดนะ พากันสร้างวัดขึ้นมา เพราะว่า จุดประสงค์ของคนพุทธส่วนมากนะ ต้องการบุญกุศลนี่นะ คิดว่าบุญนี่แหละมันจะเฮ็ดให้เป็นสุขที่สุดนี่ ก็เลยเน้นหนักในการสร้างนะ วัดก็เลยต้องสร้างแข่งกัน บางทีตัวครูบาอาจารย์เองเพิ่นก็นะ บ่ได้เน้นหนักในการปฏิบัติธรรมเนาะ บ่ได้ชวนละอุปาทานขันธ์นะ ก็เลยคิดว่านะ พาญาติพาโยมสร้างก็ดีนะ จะได้บุญแน่ ได้มีความสุขแน่นะ ก็เลยเน้นไปในการสร้าง บางทีก็สร้างแข่งกัน บางทีก็แบบพากันหลงนะ หลงนะ ติดอยู่กับการสร้างการทำ บางทีครูบาอาจจะพูด มันอาจจะตรงเกินไป ก็ต้องขอโทษคนฟัง พร้อมว่าคือเราต้องการให้เห็นความเป็นจริงนี่นะ บางทีเฮาสร้างอิหยังที่มันเกินความจำเป็น เฮาใช้เงินหลายๆนะ พากันไปเฮ็ดไปทาน แล้วประโยชน์ก็ได้หน่อยนะ ประโยชน์ได้หน่อย สร้างขึ้นมาทำให้เกิดความวุ่นวายเดือดร้อนมากด้วยซ้ำไป มันเฮ็ดอิหยังที่มันเกินความจำเป็นเนี่ย มันก็ ในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันเบียดเบียนธรรมชาตินะ เบียดเบียนธรรมชาติ ไอ้พวกคนเขาขายอุปกรณ์ก่อสร้างเขาก็รวยไปนะ สร้างหมดเป็นร้อยล้านจั่งซี้วะ เป็นร้อยล้าน หลายร้อยล้านนะ คนที่เขาขายนะ ขายสิ่งของเกี่ยวกับก่อสร้างนะ พวกไปหามา เขาก็ไปหามานะ ไปทำลายธรรมชาติมา มาเฮ็ดมาสร้างกัน จริงๆแล้วเฮาอยู่แบบธรรมชาตินะ อยู่แล้วก็ศึกษาธรรมะ มันก็นะ พอแล้วนะ จริงๆอะ จริงๆแล้วเฮาบ่ได้ต้องการอิหยังหลายดอกนะ ชีวิตจริงๆแล้ว ไอ้วัตถุก่อสร้างต่างๆ เฮาสร้างพอได้อยู่พักอาศัย อย่างสร้างศาลานะ ก็สร้างเท่าที่มันนะ เหมาะสม ที่มันจำเป็น สร้างให้มันได้ประโยชน์มากที่สุดนะ บ่เน้นความสวยงามนะ บางทีโบสถ์บางบ่อน ศาลาบางบ่อนนี่ โอ้ นะ เน้นหนักทางด้านความสวยงามนะ สร้างหมดเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน บางโบสถ์บางหลังนะ ศาลาบางหลังนะเป็นร้อยล้านนะ มีแต่นกกระจอกมาอยู่นะ คนก็บ่ค่อยได้ใช้ประโยชน์หยังดอกนะ โดนๆจะได้ใช้ ให้นกกระจอกนกพิราบมาอยู่ แต่อันนี้นะ ถ้าเฮาเป็นคนฉลาดนะ เฮาสร้างนะ ขนาดควายยังสนใจเลยนะ สนใจธรรมะ คันเป็นคนฉลาดแล้วเฮาสร้างนะ เฮาบ่สร้างอิหยังที่มันเกินนะ เกินความจำเป็น แม่นบ่ เฮาสร้าง เฮามอง คือเฮาพิจารณาก่อนค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ด ค่อยสร้างกันนะ สร้างให้มันได้ประโยชน์มากที่สุด อย่าให้มันเป็นเรื่องของสนองกิเลสตัณหานะ เรื่องการเฮ็ดการสร้าง บ่แม่น บ่จำเป็นต้องไปสร้างเป็นร้อยล้านหรอกนะ สิเป็นหลายๆล้านนะ นะ ศาลาหลังหนึ่งอาจจะสร้างสัก 10 ล้านนะ สร้างขึ้นมาให้มัน น่าใช้อะนะ เฮ็ดน่าพักอาศัย บ่จำเป็นว่าจะต้องให้มันหรูหราอลังการสวยงามอิหยัง แต่เฮาจะเฮ็ดให้มันดีก็ดีอยู่นะ เฮ็ดให้มันดีก็ดีอยู่ นะ เบิ่ง มีควายผูกอยู่ข้างทางนะ ควายน้อยก็สนใจแมว <coughs> นี่ล่ะ ก็เลยคิดว่านะ คนใดไปวัดไปทำบุญก็พยายามนะ พิจารณาก่อน ก่อนจะตัดสินใจนะ จะสร้างจะทำอิหยังนะ เบิ่งว่าครูบาอาจารย์มีวัตถุประสงค์เป้าหมายแบบใดนะ เพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะ เพิ่นพานะ เฮาเฮ็ดกิจกรรมต่างๆอะนะ เพิ่นมีวัตถุประสงค์ มีเป้าหมายนะ มีเป้าหมายอย่างใดนะ เฮาจั่งค่อยลงมือ เรียกว่าคิดพิจารณาก่อนนะ ค่อยทำนะ ค่อย บ่แม่นว่าเพิ่นว่าได้บุญ ได้บุญ ได้บุญก็โหมพากันนะ เฮ็ดนะ จากได้บุญนะ สุดท้ายบางทีมันบ่ได้ประโยชน์หยังเลยนะ สร้างไปแล้วก็เป็นทุกข์ด้วยซ้ำไปนะ เฮ็ดแล้วก็เป็นทุกข์ ก็เลยพยายามที่จะนะ ชวนกันพิจารณานะ ธรรมะ ให้เฮาให้เกิดสติปัญญา ให้เกิดความฉลาดนะ มันจะได้เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังลงไป ก่อนจะเฮ็ดหยังลงไป เฮาจะได้นะ มีสติก่อน แม่นบ่ นะ พิจารณาให้รอบคอบว่า เออ ดีแล้วนะ ตัดสินใจนะ ทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะ บ่แม่นเฮ็ดเพราะสนองกิเลสตัณหาแบบนี้ เนี่ย ก็เลยนะ มาชวนนะ ศึกษาธรรมะนะ ศึกษาธรรมะ อันนี้ปรารภให้ฟังเป็นเบื้องต้นพื้นฐานนะ ถ้าจะให้ดีอยากให้ไปศึกษาธรรมะดับทุกข์นะ การศึกษาธรรมะดับทุกข์จะเฮ็ดให้เฮาฉลาดนะ เพราะเฮาฉลาด เฮาจะแยกแยะได้ระหว่างบาป ระหว่างบุญนะ ระหว่างคุณ ระหว่างโทษ อันใดเป็นประโยชน์ บ่เป็นประโยชน์นะ รู้จักนรกนะ รู้จักสวรรค์ รู้จักบุญนะ บาปบุญคุณโทษนะ แยกแยะออก แล้วก็รู้จักนะ มรรคผลนิพพานนะ ถ้าศึกษาธรรมะดับทุกข์ให้มันเข้าใจ แล้วมันก็จะนะ เกิด เรียกว่านะ การปฏิบัติขึ้นมา เพื่อนะ ฝึกฝนอบรมจิตให้มันพ้นจากความทุกข์ได้นะ ถ้าผู้ใดสนใจธรรมะดับทุกข์ ก็ให้ไปติดตามนะ ให้ไปติดตามรายการจิตตภาวนาก่อนนอนของหลวงพ่อวีระ ธีรโชโต ทางช่องยูทูบ <coughs> ช่องยูทูบ ยูทูบหยังล่ะ นั่น ยูทูบ สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคมนะ อำเภอพังโคนนะ วัดป่าสร้างขุ่ย นึกไม่ออกนะ นึกลืมนะ สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคมนะ วัดป่าสร้างขุ่ยนี่แหละนะ เข้าไป นะ ฟังลองไปรับฟังนะ ลองไปฟังเบิ่งนะ ว่าธรรมะดับทุกข์นี่แหละ จะซ่อยให้เฮานะ พ้นจากความทุกข์ได้นะ พ้นจากความทุกข์ พ้นจากความโง่ ความหลง พ้นจากกิเลสตัณหานะ บ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกได้ เนี่ย รายการนะ ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ ทางช่องยูทูบธรรมะสัญจร วัดป่าสร้างขุ่ย ก็จะขอจบรายการนะ ไว้เพียงเท่านี้นะ เจริญพร
เพิ่มเติมความรู้เรื่องวัดเวฬุวันมหาวิหารนะ วัดเวฬุวันเนี่ยหมายถึงนะ สวนไผ่ เป็นนะ สวนของพระเจ้าพิมพิสารนะ พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายให้กับพุทธเจ้านะ เมื่อ <coughs> ครั้งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารกับข้าทาสบริวารนะ มาแสดงธรรมนะ พอได้ฟังธรรมแล้วก็เลยเกิดความเลื่อมใสนะ ก็เลยถวายเป็นพุทธบูชา ให้พระภิกษุสงฆ์มาอยู่มาจำพรรษานะ แล้วก็มีการแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์ 1,250 รูปนะ อยู่ที่วัดนี้นะ เป็นเรื่องของวันนะ มาฆบูชา นี่แหละเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะ ครูบามาเพิ่มให้ แล้วก็นะ มีแค่นี้นะ ขอเจริญพร